สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาค่ะ เรามาเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรนะคะ หุงข้าวตั้งหม้อข้าวไว้แล้ว มื้อนี้จะมาล้างฟักทองค่ะ มื้อนี้จะแกงฟักทองใส่หมูค่ะ เราจะโขลกพริกหอมกระเทียม แล้วเราก็จะเอาข่าตะไคร้หอมกระเทียมมารวนใส่หมูค่ะ รวนใส่น้ำปลาร้ากับรสดีค่ะ สูตรของมณีค่ะ สูตรนี้ มณีว่าเนื้อหมูเราจะนุ่มแล้วก็น้ำปลาร้าเครื่องปรุงของเราก็จะซึมเข้าเนื้อหมู เฮ็ดให้รสชาติดีค่ะ แซ่บค่ะ สูตรนี้ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เรารวนหมูสุกแล้ว มณีก็จะใส่ฟักทองลงไป แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ แกงฟักทองของมณี มณีก็จะมักให้ฟักทองออกเละๆนะคะ ไผมักคือกันบ่คะ มณีว่าน้ำซุปมันจะหวานดีไหมคะ สูตรนี้ เราก็จะปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ปิดฝาหม้อไว้สักพักก็มาเบิ่งว่าฟักทองของเราสุกไป ทันได้สุกดอกค่ะ เราจะเติมชูรสกับน้ำปลาลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาหม้อไว้อีกนะคะ เติมน้ำปลา น้ำปลาก็เบิดพอดี <laughs> แล้วเราก็จะมาเตรียมขนมกับนมไว้ใส่บาตรนะคะ เตรียมของไว้ใส่บาตร เราก็จะมาเบิ่งแกงของเราก็สุกได้ที่พอดีเลยค่ะ มื้อนี้ก็จะเติมใบแมงลักผักชีลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงฟักทองใส่หมูของเราไปตักกับข้าวใส่บาตรนะคะ หอมค่ะ สูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บค่ะ แกงฟักทองของเราเสร็จแล้ว หม้อข้าวเราก็ดีดพอดีค่ะ สุกพอดีเลยข้าวเราสุกพอดีแล้วเราก็จะไปจัดเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรนะคะ แล้วใส่บาตร เตรียมอาหารไว้ใส่บาตรแล้วเรามากินข้าวนำกันนะคะ สวยๆพู้นล่ะค่ะ มื้อนี้จะกินข้าว
ซดร้อนๆค่ะ ก็เลยต้มมาม่ากินนำ <laughs> ข้าวเช้าตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ กินข้าว ข้าวตอนบ่ายโมงครึ่ง ข้าวเช้า แกงฟักทอง ไข่ต้ม เด็กสดร้อนๆก็เลยต้มมาม่านำค่ะอืมฟักทองมันๆค่ะ มัน อ่ะ อากาศเย็นๆค่ะ อยากกินร้อนๆ สดน้ำ ไข่ต้มไหมลูกมา ไปเล่นมาแล้วคุณนาย ไปหมุนอย่างมากนั่น ยังติดคิวเต็มเลย เอาไหม ไม่สุกเท่าไหร่ อ่ะไม่ต้องกิน กินไหมต้มไหมคะ อ่ะ เอาไหมลูก ไม่สุกหนูไม่กินใช่ไหม ไข่ต้มยางมะตูมไง ยังมากี่ฝุ่นเต็มหัว ฮะ จะไปหมุนอย่างมาบัวอาบน้ำนี่ญาติน้ำแค่อย่าง หืม ไปหมุนอย่างมา ชนใช้ไปละเข้าบ้านละ สำเนียงคนเนาะค่ะเนาะ คลิปจะยาว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้มณีนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ